แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องทำตาแล้วหน้าเด็กขึ้นจริงหรอนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับปัญหาค่ะตาที่ทำให้หน้าเราดูมีอายุกว่าวัยค่ะคุณหมอมีอะไรบ้างเอ่ย
ลักษณะของตาของคนสูงอายุเนี่ยก็จะมีลักษณะคือหนังตาเยอะ หนังตาเริ่มตกนะคะ แล้วก็เรื่องของเบ้าตาที่ลึกอายุมากขึ้น เบ้าก็ลึกๆเห็นเป็นกรอบกระดูกอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ดูมีอายุขึ้น แล้วก็เรื่องของ ตาปลือ คนมีอายุตาก็จะปลือลงเล็กลงเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะทำให้ดูมีอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือว่า คนที่ไปทำตามาแล้ว แล้วก็ชั้นตาใหญ่เกินธรรมชาติ ใหญ่เข้าไปในชิดเบ้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโครงตาคล้ายๆกับคนที่มีอายุ พวกนี้ก็อาจจะทำให้ดูมีอายุขึ้นได้ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกปัญหาแรกกันดีกว่านะคะก็คือปัญหาหนังตาตกนะคะ
หนังตาตกเนาะ หนังตาตกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจาก อายุที่มากขึ้นหน่อยละ อายุแบบเริ่มแบบ30 แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าหนังตามันเยอะมากขึ้น หนังตามันลงมาปิดชั้นตา เวลาหลับตาก็จะเห็นหนังตากองบริเวณ ที่เปลือกตา พวกนี้ก็จะทำให้เริ่มดูมีอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำ ตาสองชั้นโดยการที่เก็บหนังตาส่วนเกินออกไปด้วย พวกนี้ก็จะทำให้โดยเราอาจจะอิงชั้นตาธรรมชาติในคนที่ ชั้นตาเคยมีอยู่แล้ว หรือว่าสมัยก่อนเนี่ยชั้นตาชัดอยู่แล้ว แต่พออายุเริ่มเข้าเลข3เลข4แล้วเนี่ยหนังตาเริ่มลงมาปิดชั้นตา เราก็สามารถที่จะยึดอิงชั้นตาเดิมธรรมชาติได้ แล้วก็โดยการที่เอาหนังตาออกมันก็จะคล้ายๆกับตาเราเมื่อสมัยก่อนที่หนังตาจะตก ก็จะทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็หน้าเด็กลง
เป็นปัญหาต่อไปค่ะก็คือตาปรือแล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ
ตาปลือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็ทำให้ดูมีอายุได้นะคะ ก็คือทำให้ดูตาลอย
ค่ะ
หรือว่าตาคนเวลาที่ตาปลือก็จะแบบต้องคอยเริ่มหน้าผากเพื่อที่จะมองก็จะเป็นลักษณะของคนมีอายุเหมือนคุณตาคุณยายเวลาลืมตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ดูมีอายุได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดเราแก้ตรงนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้ดู ตาดูแบบดูสดใสขึ้นดูเด็กลงได้เหมือนกัน
ค่ะแล้วก็ปัญหาที่สามก็คือเบ้าตาลึกค่ะ
เบ้าตาลึกก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ดูแบบ ดูมีอายุ ดูแบบเหมือนคนสูงอายุได้เหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเกิดเราแก้ตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะทำให้ช่วยให้ดูหน้าเด็กลงเยอะ คนไข้เบ้าตาลึกเนี่ยเวลา แก้ไขแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดีขึ้นค่อนข้างชัดนะคะ เพราะว่าเวลาเบ้าลึกเนี่ยมันแบบเห็นเลยว่าตาโหลดูเหนื่อยอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างเคสที่มีปัญหาเบ้าตาลึกอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราสามารถแก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้างคะ
เบ้าตาลึกเนี่ยเราก็แก้ไขได้อยู่ หลายวิธี อย่างแรกก็คือถ้าคนที่ มีไขมันในเบ้าตามาบ้างอยู่แล้วอย่างสมัยก่อนเด็กๆก็คือไม่ได้ลึกมากแล้วพออายุมากขึ้นตาเริ่มปลือลงตาเริ่มดูลึกขึ้นพวกนี้ถ้าไขมันยังพอมีถ้าหมอตรวจอันนี้อาจหมออาจจะต้องตรวจดูด้วยตัวเองก็คือว่าถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยไขมันยังเพียงพอก็สามารถที่จะแก้ไขโดยการย้ายไขมันที่เบ้าตาเนี่ยออกมาที่ให้ดูให้มันดูเต็มขึ้นได้เหมือนกันโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอาไขมันบริเวณอื่นหรือต้องฉีดไขมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดหมอประเมินเบื้องต้นแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวมันดูแบบท่าทางจะแบบไม่เพียงพออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอาไขมันตำแหน่งอื่นเนี่ยที่จะมา เติมลงไปในตำแหน่งที่ลึกมากกว่าปกติเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือว่าในคนที่เคยทำตามาก่อนแล้วแล้วคุณหมอก็อาจจะเอาไขมันออกมากเกินไปพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีไขมันเหลือพอที่จะ มาเติมเต็มอันนี้อาจจะต้องเอาไขมันตำแหน่งอื่นมาใส่ซึ่งเป็นของเราเองใส่เข้าไปในตำแหน่งที่ลึกแทน
แล้วเวลาไขมันพวกนี้ที่เราเติมเข้าไปแล้วมันสามารถอยู่ได้ตลอดไหมคะคุณหมอ
ไขมันที่เติมเนี่ยส่วนที่ย้ายอยู่ในตลอดเพราะว่าเราไม่ได้เอามาแบบไม่ได้โยกย้ายไม่ได้ตัดมันมาก็คือเราดันมันออกมาอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นส่วนเติมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จริงๆมันไม่ได้มีงานวิจัยออกมาที่ชัดเจนว่ามันจะอยู่กันไปนานแค่ไหนแต่ว่าจุดประสงค์ที่เรา ตั้งใจที่จะเติมปลูกถ่ายเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก้อนเนื้อนะคะไม่ใช่การฉีดหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นคิดว่าโอกาสอยู่เนี่ยน่าจะสูงกว่าเคยผ่าตัดหมอก็เคยผ่าตัดคนไข้ที่ทำวิธีนี้เนี่ยมาประมาณแบบ20 ปีแล้วก็อาจจะหนังตาหย่อนคล้อยแล้วอะไรเงี้ยหมอก็เปิดเข้าไปก็ยังเห็นไขมันที่เขาเคยใส่เข้าไป
ค่ะ
ยังอยู่อะค่ะวิธีนี้ก็มีโอกาสที่สูงกว่าที่มันจะอยู่ถามว่า 100% ไหมมันก็ไม่ได้ 100% นะคะแต่ถ้าเกิดเราทำสองอย่างร่วมกันก็คือมีการเติมด้วยแล้วก็ย้ายส่วนหนึ่งของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้ มันอยู่โอกาสที่จะอยู่รอดนานขึ้นไปเรื่อยๆ
ต่อมาก็จะเป็นปัญหาสุดท้ายนะคะ ก็คือทำชั้นตามาใหญ่มากเกินไปค่ะ
ใหญ่ไปนี่ก็เจอค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
มากคือส่วนใหญ่ก็ บางคนก็อาจจะเดิมอาจจะทำมาแล้วอยากได้ใหญ่แต่ว่าเริ่มพอใหญ่แล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากับเราแฮะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็เวลาที่คือแต่ละคนเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเราอยากได้ชั้นตาเท่าคนนี้แต่ว่าบางทีมันอยู่บนหน้าเราอาจจะไม่เข้านะเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าตาแต่ละคนมันมีโครงสร้างหลายอย่างที่มันดูไม่เหมือนกันอย่างเช่น ระยะคิ้วกับตากระดูกเนาะความโปนคอตาหรือความบุ๋มของตาของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาอ้างอิงของชั้นของอีกคนนึงมาบอกว่าเราจะเอาเท่าคนนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะไป request ว่าเอ้ยอยากได้ที่มันใหญ่เท่านี้คนนี้พอทำมาแล้วเอ้ยมันไม่ใช่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเพราะฉะนั้น ใหญ่เล็กแต่ละคนเนี่ยบอกไม่ได้ว่าคนนี้ใหญ่ถือเป็นคนเท่านี้นี่เรียกว่าใหญ่สำหรับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน ทางการที่ทำแล้วใหญ่ไปเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ดูใหญ่มากเพียงแต่ว่ามันใหญ่สำหรับเขามันก็เลยทำให้ชั้นตาเนี่ยอาจจะไปชิดคิ้วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ดูแบบว่ามีอายุได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคล้ายๆกับเห็นโหนกคิ้วเวลาทำสูงมากๆมันจะเด่นตรงบริเวณโหนกคิ้วดูชิดคิ้วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ดูมีอายุแล้วก็เวลาที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้ตาดูแบบปลื้อๆเหมือนคนง่วงนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ดูแบบทำมาแล้วดูดูมีอายุเกินไป
หลังจากที่ทำตาคุณหมอหลินไปแล้วเนี่ยหน้าดูเปลี่ยนไปหน้าดูเด็กขึ้นนะคะอยากจะทราบว่าคุณหมอหลินมีเทคนิคอะไรคะในการทำตา
อะไรบ้าง ก็หลักๆก็คือส่วนใหญ่จริงๆจริงๆนี่แล้วแต่คนว่าชอบสไตล์ไหนนะคะเนาะ ส่วนตัวหมออาจจะชอบค่อนข้างดูแบบเป็นธรรมชาตินิดนึงธรรมชาตินิดนึงส่วนใหญ่จะอิงตาธรรมชาติเดิมยิ่งถ้าเป็นคนที่พื้นฐานตาแบบตาดีอยู่แล้วยาวตาที่ดูยาวแล้วก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆเนี่ยเราก็แก้เฉพาะส่วนที่เป็นปัญหาโดยยังคงอิงความเป็นธรรมชาติของหน้าเขาตาเขาไปทำออกมามันก็จะดูยังเป็นตัวเราเองแล้วก็แต่ดูดีขึ้นดูแบบดูเด็กลงนอกจากบางคนที่อาจจะตาแบบเล็กมากๆจริงๆอยากจะขอให้ตาแบบดูโตดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้มันดูใหญ่ขึ้นในข้อจำกัดของแต่ละคนได้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังคงต้องยังไงก็ต้องเน้นความเป็นธรรมชาติคือบางคนใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเกินธรรมชาติจริงๆก็จะพยายามบอกว่ามันไม่น่าจะไหวถ้าเกิดจะเอาแบบใหญ่เกินกว่านั้นมันไม่ได้สวย
ค่ะก็เรียกได้ว่าออกแบบชั้นตาให้เข้ากับโครงสร้างของแต่ละบุคคล
ใช่
ค่ะ
ดูเป็นบุคคลมากกว่า
ค่ะเดี๋ยวเรามีภาพตัวอย่างนะคะเคสลูกค้าเนาะที่ทำไปแล้วหน้าเปลี่ยนดูเด็กมากๆนะคะมีมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
จริงๆคนนี้เนี่ยจะใช้เทคนิคเรื่องของ Big Eye Surgery คือตัวคนไข้เองเนี่ยเขาอยากให้ตาดูสดใสขึ้น เขาก่อนทำเนี่ยตาเขาจะดูแบบไม่ค่อยสดใสอะค่ะดูแบบดูปื้นนิดนึงมีหนังตามาบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะการใช้เทคนิค Big Eye Surgery ก็คือจะทำให้ดูแบบเหมือนเราเห็นเด็กเหมือนเราเห็นเด็กๆอะตาเขาจะดูแบบมีแววตาเห็นแววตา
กลมโต
เห็นแววสะท้อนในดวงตาดูโตๆอย่างเงี้ยค่ะการที่ทำ Big Eye Surgery ในวัยประมาณนี้ก็คือเหมือนทำให้เราดูตาดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ดูเด็กขึ้นจริงๆตัวคนไข้เองเขาก็ไม่ได้แบบมีอายุมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เด็กๆก็การทำวิธีก็จะช่วยให้เขาดูแบบดูสดใสขึ้น
ค่ะก็เพิ่มความสดใสให้กับดวงตาขึ้นนะคะแล้วก็เคสต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็ ใช้เทคนิค Big Eye Surgery เหมือนกันนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของ จริงๆคนไข้ก็น่ารักน่ารักอยู่แล้ว <laughs> นะคะแล้วแต่ว่าอาจจะมีดวงตาที่ยังดูแบบมองแล้วดูมีความเศร้านิดนึงดูแบบดูยังไม่สดใสอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็การทำ Big Eye Surgery ก็จะช่วยให้ตาเขาดูแบบ ดูมีแววตาดูยิ้ม ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ดูแบบถ้าเกิดเราเห็นที่หลังเราอาจจะดูไม่ออกว่าเอ๊ะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พอรูปดูตัวเขาเองหรือว่าเห็นเปรียบเทียบรูปอาจจะเห็นว่าตามดูแบบดูสดใสดูมีแววตาขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำชั้นใหญ่ นี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบน้องเขาสไตล์หมวยๆอยู่แล้วนะคะน้องก็อาจจะเน้นเรื่องของมีชั้นตาที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเก็บหนังตาออกนิดหน่อยที่ตกมาบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูสวยแล้ว
ตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านนะคะคุณหมอมีลูกค้าถามว่าตาสองชั้นลักษณะตาสองชั้นของลูกค้าเนี่ยหลบในแล้วก็มีไขมันที่ตาเยอะมากอยากทราบว่าจะทำตาแบบฝรั่งอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
แบบฝรั่งไหมจริงๆอ่ะโครงสร้างของตาสายฝอตาเรียกเดี๋ยวนี้เรียกกันตาสายฝอเนี่ยจริงๆแล้วมันมีลักษณะบางอย่างที่ถ้า ลักษณะอื่นๆเนี่ยมันรับเนี่ยสามารถทำได้ เช่น โหนกคิ้วสายฝอจะค่อนข้างนูนนิดนึงนะคะเปลือกตาจะต้องบาง ถ้าเป็นสไตล์แบบตาอูมๆเปลือกตาหนาๆอย่างเงี้ยไม่สวยคือถ้าสายฝอลองนึกภาพว่า ฝรั่งเวลาตาฝรั่งหรือแขกก็ตามตาที่เขาดูโตดูลักษณะใหญ่ เขาจะโหนกเขาจะค่อนข้างนูนเปลือกตาเขาจะบางมากบางกว่าคนเอเชียนะคะแต่คนไทยก็มีสไตล์นั้นก็คือเปลือกตาที่แบบไม่หนาจนเกินไปเนี่ยสามารถทำเป็นแบบสไตล์ฝรั่งอะไรเนี่ยพอได้ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เลยก็คือคนที่ ตาเปลือกตาค่อนข้างนูนอุ้ม อุ้มสายฝอแล้วมันจะไม่ได้ทำใหญ่มันจะไม่ได้สายฝอมันจะกลายเป็นดูแบบดูบวม ดูบวมๆตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้าอันนี้ต้องแนะนำเลยว่าไม่ควรทำสไตล์นั้นอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถปรึกษาได้ส่งรูปมาแล้วก็ดูว่าไอ้คนนี้เนี่ยอย่างนี้อย่างเราเองเหมาะกับแบบ ทำเป็นสายแบบฝอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเหมาะกับธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าในรายที่มีอายุเลข3ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเวลาทำตาออกมาแล้วเนี่ยแผลเป็นมันจะเห็นชัดไหมคะ
จริงๆไม่ค่อยเกี่ยวกับอายุไม่ค่อยเกี่ยวกับอายุถ้าไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆจริงๆปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับลักษณะแผลนะคะเนาะก็คือจะมีเรื่องของหนึ่งก็คือ หมอนะคะการฝีมือของหมอสองก็คือเรื่องของ ผิวของแต่ละคนนะคะผิวแต่ละคนคือเป็นยังไงปกติแผลเป็นเนี่ยมันจะลักษณะเวลาที่แผลหายแล้วสมมติเป็นผ่านไป6เดือนปีนึงอย่างเงี้ยลักษณะของแผลมันจะเป็นเส้นสีขาวๆอ่อนกว่าผิวเล็กน้อยนะคะอันนี้คือเป็นปกติของแผลเป็นนะคะบางคนก็ชัดบางคนก็ไม่ค่อยชัดจางๆแทบไม่เห็นเลยนะคะ สุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับแผลก็คือเรื่องของการดูแลก็คือเรื่องของช่วงแรกก็ต้องรักษาแผลให้ดีไม่ให้โดนน้ำไม่ให้อักเสบติดเชื้อหลังจากนั้นเราก็จะดูแลแผลโดยการทายาแผลเป็นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ healing เรื่องของสมานแผลแล้วก็เรื่องของระยะเวลาด้วย นะคะไม่เกี่ยวกับอายุเลยคือถ้าคนดูแลแผลดีบางทีอายุเยอะแล้วอะแผลก็เนียนได้นะคะยิ่งบางทีอายุมากขึ้นเนี่ยรอยแผลกับริ้วรอยเนี่ยแทบจะกลืนๆกันดูไม่ออกเลย นะคะเราไม่เกี่ยวกับอายุ
ทีเนี้ยถ้าเราอยากได้ดวงตาหวานๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันจำเป็นต้องปรับกล้ามเนื้อไหมคะ ในแต่ละเคส
จริงๆไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยตาที่ดูกลมโตแล้วแต่อาจจะรู้สึกว่ามันหนังตาตกหรืออะไรพวกนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่ เอาจริงๆคำว่าหวานค่อนข้างยากพูดยากบางคนอยากได้หวานอยากได้อะไรเอาจริงๆคือตาที่แต่ละคนที่สวยในแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำในเทคนิคเดียวกันนะคะแต่ว่าหวานเนี่ยอาจจริงๆพูดยากบางคนบอกมองหวานไม่หวานบางทีหมออาจจะบอกยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ specific ขนาดนั้นว่าต้องหวานอะไรอย่างงี้บางคนอาจจะมาสายแบบสายเฉียวสายอะไรแบบนี้ค่ะไม่เหมือนกันบอกหวานไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอถ้าเกิดว่า เราส่งรูปมาประเมินทางออนไลน์เนี่ยกลับไปปรึกษาที่คลินิกอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมคะ
ต่างกันไหมหรอจริงๆอ่ะออนไลน์ก็พอได้สำหรับบางคนนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็รูปกับตัวจริงมาก็ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าตัวจริงอ่ะก็จะได้เห็นลักษณะของการมองบางคนถ่ายรูปส่งมาให้อาจจะเบิกตานิดนึงทำให้ดูว่ามันไม่เหมือนของจริงนะคะเนาะแต่ว่าถ้ามาตัวจริงเราก็จะเห็นได้ชัดกว่าแล้วก็ได้พูดคุยได้ถาม หมอก็อยากบอกว่าเอ๊ะทำแล้วมันจะได้ยังไงประมาณนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดดูจากรูปเราก็อาจจะประเมินเบื้องต้นว่าทำอะไรบ้างและอยากถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาถามได้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำแล้วเราจะได้แบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดส่งรูปมาหมอประเมินเบื้องต้นก็เป็นแบบที่หมออยากให้เป็น นะคะอยากให้เป็นแต่ว่าถ้าเกิดบางทีตัวคนไข้เองเขามีความต้องการที่ว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาถามกันได้เวลาเห็นตัว
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะคุณหมอเพิ่งมีมาอีกคำถามหนึ่งทำตาแล้วอย่างเงี้ยสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ไหมคะ
คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะจริงๆอ่ะคอนแทคเลนส์สามารถใส่ได้ถ้าเกิดสายตาไม่ได้สั้นมากเนี่ยหมอก็แนะนำว่าหลังตัดไหมก็ได้ค่ะเพื่อแบบว่าแรกเราก็ไม่ได้ให้แผลโดนน้ำเนาะแล้วก็ไม่อยากให้แบบบางทีตาบวมอะไรเงี้ยพยายามจะถางเพื่อที่จะใส่มันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็อาจจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเนาะก็กลับไปใส่ได้ ค่ะ